เราเจอ คนไข้ที่เดินทางไปทำงานที่ตัวจังหวัดกลับมาบ้านมาพักกับลูกเขาติดลูกติดนะครับโดยตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าตัวเขาเองเนี่ย มีโอกาสได้ไปสัมผัส High Contact จากใครเด็กชั้นป สี่ สามสิบ คนนะครับเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เราเจอเหตุการณ์ทั้งคนไข้สามกระบวนการเลยนะครับนะครับเราเจอ คนไข้ที่เดินทางไปทำงานที่ตัวจังหวัดแล้วก็กลับมาบ้านมาพักกับลูก เขาติด ลูกติดนะครับโดยตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าตัวเขาเองเนี่ย มีโอกาสได้ไปสัมผัส High Contact จากใครก็เลยเป็นว่าลูกเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนดูชั้นป สี่ สามสิบ คนนะครับ เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งตัวนี้กระบวนการของสาธารณสุขเขาก็ได้ดำเนินการ ตรวจสวอปแล้ว ผลเป็นลบทั้งหมดได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ส่ง ต่อ ไปที่ตอนนี้ไปอยู่ที่ hospital แล้วหมายความว่าอาการดีขึ้นนะครับโรงพยาบาลก็ย้ายไปที่ hospital ผลการสวอปในรอบที่สองกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยคิดว่าวันนี้ตอนบ่ายๆผลจะออกนะครับก็ขอให้เป็น
สิบเอ็ดปีก่อน
ลบทั้งหมดนะครับภาวนาเพราะไม่งั้นแล้ว ดวนใหญ่น่าจะระเบิดทั้งตำบลแน่เพราะว่าประมาณสิบเอ็ดหมู่บ้านไปเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนดูนะครับ ตอนนี้ก็อธิษฐานนี่คือในส่วนของคนไข้ที่เกิดในพื้นที่คนไข้ที่เดินทางมาจาก กลุ่มพื้นที่เสี่ยงสิบจังหวัดนะครับเข้าสู่พื้นที่ดวนใหญ่ มีพื้นที่กักตัวกลางสิบแปดหมู่บ้านก็คือใช้ศาลาประชาคมในการกักตัวทั้งหมดมีกระบวนการในการดูแลเป็นมาตรฐานแต่มีพื้นที่พิเศษก็คือพื้นที่ ที่เราจัดสรรขึ้นเป็นพื้นที่ที่รอรับคนที่ติดเชื้อ หรือคนไข้ของเราที่ต้องการที่กลับมานะครับตอนนี้เรามีความพร้อม แต่ถ้าตรวจปุ๊บแล้วเป็น
โอเค
ถ้าเจอเชื้อนะครับเราจะแยกออกมาแยกออกมามาพื้นที่กักเพื่อรอเตียงตอนนี้พื้นที่รอเตียงต่างหากเพื่อง่ายในการดูแลเรื่องอาหารดูแลเรื่องสาธารณสุขดูแลเรื่องความปลอดภัยของเขาทั้งหมดครับ